ไปเดินมาครับในห้างเราก็มาเจอเจ้าตัวนี้ครับแม่น่าสนใจเชียว นะ Nissan Kicks จ้ะโอ้โห สงสัยต้องไปแอบดูหน่อยแหละว่า ข้างในเป็นยังไงเนาะ เดินเลวครับเดินเลวดูก่อน คือตามภาษาแบบว่าอยากได้เนาะอยากได้ เข้าท่าดีเหมือนกันอันนี้ก็ดูรีวิวมาเยอะครับ นะแต่วันนี้บังเอิญได้มาเจอตัวจริงนะเดี๋ยวจะลองขับเดี๋ยวจะลองมอเตอร์เทลดู สวยไหมเพื่อนๆว่าไง ดูท้ายหน่อยดูท้ายหน่อย นะ มันต้องหาโอกาสไปดูตัวจริงซะแล้วแบบนี้นะ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์นิสสันครับยังไม่บอกที่ไหนนะแต่เรามาดูอะไรครับพามาดู รถคันหนึ่งครับจริงๆดูมานานหลายทีแล้วแต่วันนี้มีโอกาสมาที่ศูนย์บริการเขานะ โดยคุณเซลล์นัดมาดูรถกันหน่อยครับมาดูกันแบบใกล้ชิด ก็คงมีเพื่อนๆเคยดูบ้างแล้วแหละแต่วันนี้ผมพามาดูส่วนตัวอีกทีหนึ่งว่าเราดูอย่างไรบ้างที่ดูไว้นะครับนี่ครับ นี่ เจ้านี่ฮะเจ้านี่ วันนี้เรามาดู Nissan Kicks ครับดูรายละเอียดก่อน นะ ประมาณนี้เดี๋ยวไปหาดูแล้วกันให้ดูได้ก่อนตัวนี้ครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวท็อปนะให้ดูหน้าก่อนตัวท็อปสุดๆคือเป็น โน่นตัวท็อปเขา VL แต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วก็มีชุดแต่งพิเศษอีก เดี๋ยว ดูก่อนว่ามีชุดดูรอบๆคันก่อนแล้วกันนะไม่มีรอบคันครับ Autech เนาะ Autech นี่คือเป็น ตัวท็อปสุด VL ครับแล้วก็มี ชุดแต่งพิเศษอีกชุดแต่งพิเศษก็เมื่อกี้ น้องเซลล์เขาอธิบายไว้นะ ก็จะมี เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อน ก็อย่างเช่น อ่ะนี่ครับ ไฟเนาะไฟ LED ครับ มีลิ้นหน้า เนาะ มี ชื่อ Autech ด้วยครับ แม็กนะแม็ก แม็กก็เป็นลายพิเศษนะอันนี้ลายใหม่ด้วยนะไม่ใช่ลายเดิมครับแล้วก็ ด้านล่างนี่ครับเป็นคิ้วสีเงินไม่เหมือนตัวอื่นนะ เพราะว่าอย่างตัวนี้เป็น VL เฉยๆ VL เฉยๆก็เป็นขีดแบบนี้ครับอ่ะทีนี้พาเดินดูรอบ VL บ้าง VL นี่คือเกรดตัวท็อปนะ ตัวท็อปของเขาครับ เขาเป็นไฟ LED หมด LED ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกครับมีไฟตัดหมอกเป็น LED นะ ด้านหน้าเป็นทรงแบบนี้ครับ ล้อแม็กจ้ะ ล้อแม็ก อลอยนี่มีทุกรุ่นเลยตั้งแต่ รุ่น E รุ่น V รุ่น VL ครับมี3รุ่นครับแบบนี้ อยู่ด้านนอก ในนี้จ้ะ ครับคิ้วเป็นแบบนี้ครับด้านหลังก็เป็น กันชนแค่นี้นะชุดแต่งเรียบๆมาไปดูกับทางด้านนอกครับนี่เปรียบเทียบกันเปรียบเทียบท้ายให้เห็น ตรงนี้ยังไม่มีสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์ไม่มี ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ไฟท้ายครับไม่เหมือนรุ่นอื่นครับไฟท้ายนี่เป็นแบบ ยาวนะมีทับทิมยาวเป็นสัญลักษณ์ของรุ่นตัวท็อปปั๊บรุ่น VL ครับ แต่ด้านนี้เหมือนกันนะ ฝาเติมน้ำมันครับมีไฟท้ายยาวเหมือนกันไฟท้ายยาวนะจ๊ะ แบบนี้ครับ อันนี้ เรา ดูรอบนอกแล้ว ขออนุญาตเปิดดูด้านในหน่อย เปิดดูด้านในครับ ด้านในครับ โอ้นี่ ด้านในตรงนี้ก็มี นุ่มครับนุ่ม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 นี่บุนุ่มหมดเลยนี่ตัวออเทคนะเดินเส้นสีน้ำเงินครับ อันนี้มีรู้สึกจะเป็นไฟสร้างบรรยากาศอะไรนี่แหละครับ นี่แล้วก็นี่ มีไฟลงที่พื้นด้วยนะนี่คำว่าคลิกอยู่ที่พื้นครับถ้าที่มืดๆเนี่ยอาจจะเห็นไฟนะครับมีจุดตกแต่งแบบนี้ครับ นี่เป็น จอ น่าจะเป็น LED นะ 7-8 นิ้วอะไรเนี่ยจออันนี้คงเคยดูกันมาแล้วครับ แล้วก็อันนี้ที่เขาบอกว่าเป็น โอ้ขนาดเท่านี้ครับดูเทียบกับมือผมนะ ไม่ใหญ่มากกระจกส่องหลังไม่ใหญ่มากครับ ตรงนี้เป็นกล้องอ่ะมองด้านหน้าก็จะเห็นว่าเป็น ระบบ Cruise Control อะไรเนี่ยแหละครับ อันนี้นะสีน้ำเงินครับ อู้นี่ครับเป็นแคมเกียร์นะรุ่นใหม่ จับเป็นไงแม่พอดีมือนะบอกนะเนี่ยลองนั่งอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ จับพอดีมือมากเลยครับนี่ปุ่มสตาร์ทตรงนี้ ครับ น่าจะโดนนะครับเนี่ยมันพอดีไปหมดเลยนะ บอกนี่ตอนนั่งนะ ดูหัวความสูงนะความสูง อาจจะแบบ เหลือเหมือนกันนะเนี่ยเหลือเยอะเหมือนกันนั่งก็กระชับครับแต่ที่รู้สึกคือ กระชับกว่านี้โอนิดนึง อาจจะตัวเบาะนี่พอดีตัวนิดนึงแต่ก็คือนั่งสบายนะขนาดพวงมาลัยก็เล็กกว่าครับ กระชับกว่าแหละ แต่ว่าดูภายในก็กว้างๆ พอกัน อาจจะเราอาจจะแบบชินกับนีโอนะมันสีเบจด้วยมันรู้สึกอันนี้อาจจะรู้สึกแคบกว่านิดนึง เดี๋ยวเพื่อนๆไปลองดูเดี๋ยวผมลองเปิดไอตัว VL ที่ไม่ใช่ Autech อีกทีนะ มาดูครับมาดูเจ้า VL บ้าง คือจริงๆผมสนใจเจ้า VL นี่มากกว่า Autech เลยนะ ตรงนี้ เหมือนกันครับนิ่มๆเหมือนกันตรงนี้นุ่มมากตรงนี้นุ่มมากเหมือนกันแต่ตรงนี้เดินสีขาวนะ ไฟเขาไม่ได้เปิดครับก็เลยไม่มีไฟที่พื้นข้างล่างไม่ได้เปิดไว้ เหมือนกันครับตรงนี้เป็นเขาเรียกสีอะไรสีเป็นโนแบล็คครับ การนั่งก็ข้างในก็คงเหมือนกันแหละมันก็เหมือนกันหมดครับ เหมือนกันหมดเนาะนี่ครับ โอ้โหนี่ท่านั่งนะบอกตรงนะนั่งปุ๊บ จับเกียร์กระชับเลยแต่ว่าอาจจะฝืนนิดนึงเพราะว่าหัวเกียร์เป็นแบบสมัยใหม่เนาะเล็กๆนี้เราจะแบบขับมือเดียวมือจับหัวเกียร์เนี่ยไม่ได้แล้วไม่ชินแล้ว feel ดีนะครับ feel ดีอ้าวอันนี้ ปุ่มควบคุมนะควบคุมวิทยุอยู่ทางนี้ ทางนี้เป็นระบบ การขับเคลื่อนครับ Cruise Control Adaptive Cruise Control ก็มีนะรุ่นนี้ Adaptive Cruise Control ก็คือแบบขับตามคันหน้าครับ ล็อกระยะห่างจากคันหน้านะ มีวิทยุ LED เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ก็มีนี่ กล้อง Cruise Control อยู่นี่ครับแล้วก็มีกระจกที่เป็นกล้องอยู่ด้านหลังเหมือนกันครับนี่คือแบบกระจกธรรมดากดปุ๊บเป็นกล้องเนี่ยเขาบอกอย่างนั้นครับ แบบนั้นครับ พอนั่งคันที่สองแล้วก็รู้กระชับดีเหมือนกันนะนั่งคันที่สองเนี่ยเดี๋ยวไปลองนั่งด้านหลังดูที่เป็นไงเอ่ยนะ ไปดูครับ ปิดหน้า ผมนั่งด้านหลัง ด้านหลังครับ โอ้ผมก็สนใจคนด้านหลังเนี่ยมันก็ดูสวยนะเนี่ยเส้นสีขาวมี ไอ้ขอบคิ้วตรงนี้นะสีเข้ากันดีครับ มีช่องวางแก้วนี่วางเยติได้เลยนะผมใหญ่ดีนะครับลองนั่งหน่อยลองนั่งหน่อยลองนั่งหน่อยครับ มาเข้ามาแล้ว ครับ ตรงนะ คือ ถามว่าที่บ่นกันหลังมันชันไหมก็ชันไปนิดนึงครับชันไปนิดนึงแต่ว่าก็ยังนั่งสบายอยู่ครับ แต่ถ้าไปปรับให้มันเอียงอีกนิดนึงเนี่ยน่าจะสบายกว่านี้นะเนี่ยไอ้ที่วางหัวเนี่ยก็พอดีเลยครับแล้วมันปรับขึ้นลงได้ด้วยนะวางหัวพอดีปรับขึ้นลงได้ทีนี้ ผมว่ามีเด็กอีกคนนึงที่นั่งกลางเป็นไง นั่งกลางก็นูนขึ้นมานะ ไม่ได้นั่งสบายมากแต่ก็ไม่แข็งนะก็นั่งสบายอยู่และอีกอย่างก็ มันยกตัวขึ้นมาจาก คนข้างๆข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยก็ไหล่ก็จะไม่เบียดกันครับ คือต้องจริงๆก็ต้องสภาพคือคันนี้มันไม่ใช่รถใหญ่นะมันรถ B segment ขนาดกลางนะไม่ได้ใหญ่มากเพราะแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะนะ แล้วก็อาจจะก้าวข้ามไปเข้าข้ามมานิดหน่อยนะครับ ตรงกลางนี่ก็เป็นช่องเสียบ USB นะครับไม่ได้เป็นช่องลม แต่ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับเขาก็บอกว่าแอร์หนาวแล้วรุ่นนี้แอร์หนาวอาจจะเย็นเพียงพอแล้วก็ได้ก็ไม่จำเป็นครับ เดี๋ยวดูด้านล่างด้านล่างก็โล่งๆครับโล่งๆใต้นี้ใต้ขานี่เป็นวาล์วเข้าไปเอามีไฟครับใช่ใช่มีไฟอยู่ตรงนี้ครับนะ โอเคครับ ดูรอบคันแล้วดูอะไรแล้ว นะ โอเคครับ ผมดูรอบคันแล้ว โอเค ไปดูไหนวะด้านหลัง ดูฝาท้ายหน่อย เปิดตรงไหนหนอ เปิดตรงนี้ จากการที่เดินเข้ารถข้างหลังปึ๊บ ก้าวขาเข้าไปนั่งปึ๊บ นะครับ ไหนพลาสติกนิ่มๆเลย อ่ะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากครับแต่ก็ไม่ได้อึดอัดนะหัวก็สูงทีเดียว สูงสูงสูงอยู่นั่งสบายอยู่หัวเรือเยอะผมไม่ใช่คนตัวใหญ่มากครับก็ นั่งสบาย ตัวใหญ่มากจะเข่าเหลือนะเนี่ยออกเลย เหลือเยอะทีเดียวแหละ นั่งแบบโอ้ ไปจะไขว่ห้างได้เลยนะครับเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะพอแล้ว โอเคครับนี่ ผมไปดูบางรุ่นมานี่สีเป็นรอนเป็นรอนเลยอันนี้สีเนี้ยบนะเนี่ย ชุดอะไรมันดูแบบธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องพิเศษอะไรมากครับแบบนี้ก็ดูแลรักษาง่าย ดีครับไม่ต้องวุ่นวายเยอะนะนี่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของรถญี่ปุ่นเลยทีเดียวครับชอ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 บ ลองเปิดฝาท้ายครับตรงนี้ครับมีปุ่มอยู่กดปุ่มแล้วยกหู หนักเหมือนกันครับฝาท้ายเนี่ยไม่ใช่เบาหนักใช้ได้อยู่ มีมือจับมือลงตรงนี้เวลาดึงลงดึงลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนาะผมมี แผ่นบังเนี่ยมีให้ด้วยนะสำหรับรุ่น VL และ Autech ครับตัวนี้ Autech นะมีให้ด้วยมีไฟ LED ด้านในด้วยนะครับ เบาะ มีที่แขวนอะไรตรงนี้เลยเป็นตัวล็อกนั่นเองครับ แล้วก็เบาะแบ่ง60 40นะครับนี่ด้านในใต้นี้ครับไม่ได้เป็นยางอะไรนะอย่างที่รู้กันมีตัวฮุกสำหรับลากจูง แบตเตอรี่12 โวลต์แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย น้ำยาปะเลยครับ ชุดปะใช่ไหม อ๋อนี่เป็นปั๊มลมครับเป็นปั๊มลม อ่ะ นี่ผม เป็นช่วงนี้ครับเป็นประมาณนี้โอ้แต่ฝานี่ผมนึกว่าเบาๆนะ เวลาดึงลงนี่หนักใช้ได้อยู่นะ อึ๊บ ก็ต้อง กดนิดนึง อ๋อแต่พอกดถึงระดับหนึ่งแล้วครับมันก็จะดันตัวเองลงไปครับไม่ได้เหนื่อยแรงมาก อ่ะโอเค สวยดีสวยดี สวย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  อ่ะไปให้ดูอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง จริงๆแล้ว Autech นี่สวยนะ โทษนะน้องเห็นบางทีมีสปอยเลอร์ตัวไหนถึงจะมีสปอยเลอร์ครับตัว Autech ไม่มีสปอยเลอร์เหรอ ใช่ครับ เอาไหมเดี๋ยว รอบดูครับตอนนี้ Autech ครับ ไม่มีนะสปอยเลอร์บนไม่มีครับ ก็มีเป็นแบบนี้เลยนะไม่มีแล้วสปอยเลอร์ต้องมาซื้อติดเอาเอง <laughs> อ่ะตัวนี้ตัว Autech ครับ นี่จ้ะต่อกันด้วยเจ้า VL นะ VL เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ครับ สีบรอนซ์นี่ก็สวยดีเหมือนกันนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ เขามีค่าสีด้วยนะครับมีค่าสีคือเจ้าสีบรอนซ์กับสีน้ำเงินเนี่ยจะไม่มีค่าสีแต่ถ้าเป็นสีเทา สีอะไรอีกอะสีดำสีพิเศษสีขาวเนี่ยก็จะมีค่าสีสีอื่นสีขาวสี 10,000 บาทแต่เป็นสีหลังขาวหลังคาดำนี่ 15,000 ครับ 15,000 บาทเนาะ สีขาวล้วนๆรุ่นต่ำลงไปรุ่น V เนี่ยก็จะ 10,000 บาทครับ โอเคครับ อ่ะวันนี้พาชมเท่านี้ครับบอกได้เลยวันนี้อยู่ที่ ศูนย์นิสสัน ที่หนองแขมครับผม เดี๋ยวไปลองขับรถกัน นี่รออยู่แล้วครับ นี่ น้องเซลล์เข้ามาจัดวางไว้ให้แล้ว คันนี้นี่เองเดี๋ยว พายนโฉมรอบๆก่อนนะ เป็น <coughs> ตัวนี้เดี๋ยวขยายนิดนึงปึ๊บนี่ เป็น Nissan Kicks ครับ รุ่น VL หรือเปล่า ครับเป็นรุ่น V ครับเนี่ยมีไฟคาดมันไม่เต็มนะเป็นรุ่น V เป็นรถที่ test drive นี่เองเดี๋ยวเขาจะไปทดลองขับครับรถเป็นรถทดลองขับเนาะ เป็นรุ่น V ครับ ไม่รู้เปิดดูข้างในได้ไหม ไม่น่าจะเปิดได้เพราะว่าผมไม่มีกุญแจครับอันนี้มันจอดนอกไม่น่าจะเปิดได้เนาะ เดี๋ยวรอคุณน้องเซลล์ก่อนนะครับ <coughs> ก็ นี่ พาชมนี่อยู่ที่นี่ครับ ไหนเอ่ยดูสิ ใครอาจจะเคยมาไหมที่นี่เคยมาไหม นะ ปั๊บปั๊บก็มีศูนย์สีด้วยนะครับที่นี่ ศูนย์ซ่อมสีมาตรฐานรุ่นทองถังผมอยู่ที่ถนนเพชรเกษมครับที่นี่คือศูนย์บริการนิสสันหนองแขมนี่เองครับ ก็ดังอยู่เหมือนกันครับถ้าใครได้เคยแบบดูรีวิวนิสสันนะโดยเฉพาะ ก็มีหลายท่านที่รีวิวที่นี่ครับ อาจจะเคยเห็นอยู่บ้างครับผมก็ อยู่ไม่ไกลจากนี้ก็แวะมาดูที่นี่หน่อยครับแล้วก็ เซลล์เขาคุยดีทีเดียวนะลองแวะมาคุยดูครับ อ๋อสวัสดีครับนี่ รถข้างหลังนะนี่คุณใบเฟิร์นมารอแล้วไปลองขับกันดีกว่าครับวันนี้ไปขับคันนี้เลยนะ ไปกับคุณใบเฟิร์นกันครับ ไปน้องใบตองพาไปครับอ่ะเดี๋ยวพาดูรอบรถก่อนนะรอบรถที่เราจะไปขับกันคันนี้นะจ๊ะ ปึ๊บเป็นน้องเอา Autech มาให้ลองขับเลยนะครับ เป็นชุดแต่ง Autech เลยนี่มี รูปภาพพรีเซนเตอร์คุณใบเฟิร์นอยู่ครับ นี่เป็นไงครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวไปลองขับกันโอ้แค่ดูภายนอกก็ผมชอบนะเนี่ยผมประทับใจเลยเนี่ยสงสัย เดี๋ยว สงสัยจะได้เรื่องแล้วแหละนะ ไม่ใช่คันเมื่อกี้ครับคันนี้เลยครับน้องเอา Autech มาให้ขับเลยนะไปลองขับกันครับ ขึ้นรถดีกว่าลองดูครับ
ตรงนี้
นี่ประจำตำแหน่งคนขับก่อนปิดก่อนปิดก่อน อ่ะ ประจำที่ครับ
ค่ะเหยียบเบรกนะคะแล้วก็กดปุ่ม push start
ตรงนี้ครับ
เหยียบเบรกกดปุ่ม
กด
นี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็กดปุ่มเปิดแอร์ตรงนี้ค่ะ
เปิดแอร์ตรงนี้ครับ
ใช่คอมแอร์กดแล้วนะคะ ความแล้ว
ต้องกดเข้าไป
กดแล้วค่ะ
อ๋อมันกดอยู่แล้วอ่าฮะ
กดให้เป็นสีไฟสีส้มนะ
ครับ แล้วก็ตัวนี้ เกียร์ดูตรงไหนเอ่ย เกียร์ P ดูแล้ว
เกียร์ตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้เป็น P อยู่
ตอนนี้เป็น park อยู่ค่ะ park รถอยู่
อือฮึ
ลูกค้าดันลงให้เป็นเกียร์ D นะคะ ดันลง แบบไม่กดค่ะไม่ต้องกดดันลงนี่โอเค
ไม่กด ไม่ต้องกด เอาไม่ต้องกดส่งเป็น D แล้ว
เป็นเกียร์ D แล้วนะคะอันนี้จะเป็นอยู่โหมด
อันนี้เป็น
Eco นะคะ โหมด Eco มันจะมี3โหมดค่ะมี Normal Sport Eco นะคะ
ครับ
Normal เนี่ยหนูแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยใช้นอกเมืองแล้วก็ส่วน Eco กับ Sport เนี่ยแนะนำให้ใช้ในเมืองนะคะมันจะประหยัดพลังงานเพราะว่ามันมีระบบ Grid Pattern Step เข้ามาด้วย เวลาแบบว่าคุณลูกค้าเนี่ยแค่ถอนเท้าออกจากคันเร่งแค่นั้นนะคะรถก็จะทำการหน่วงให้ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็จะ regen ไฟเข้ามาในตัวแบตเพื่อจะประหยัดแบตมากขึ้น
อือฮึอืมครับ
ลองกดดูค่ะได้โหมดตรงนั้นนะคะ
ไดโหมดตรงนี้ ไดโหมดตรงนี้ครับกดปุ๊บ
อันนี้จะเป็น normal ค่ะเป็น D ธรรมดาเลย
D normal เป็น D ธรรมดากดอีกทีนึง
เป็นสปอร์ตค่ะ
เป็น sport mode ครับ
ใช่
ก็กดอีกทีนึง
เป็น eco mode
Eco ประหยัดอือฮึครับ
ประหยัดสุดก็จะ E
กดอีก
ประหยัดสุดก็คือสปอร์ต
ก็เป็น D ที่เดิม ประหยัดสุดสปอร์ตแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว ลองไปเดี๋ยวค่อยไป <laughs> ขับธรรมดาดูก่อนแล้วกันเนาะ
แต่ขับธรรมดาดูก่อนค่ะลองขับธรรมดาดู
ลองตอนนี้ลองทำดูก่อนครับ อันนี้เราต้องใส่เกียร์ถอยใช่ไหม
เกียร์ถอยก็คือเกียร์ R บีบแล้วก็ดันขึ้นนะคะดันค่ะ
ต้องกดไหมบีบดันขึ้น
ถอยต้องบีบทั้งบีบแล้วก็ดัน โอเค
อืม
ถอยแล้วเนี่ยกล้องรอบคันจะ ขึ้นมาพร้อมตรวจจับวัตถุรอบคันนะคะตัวนี้
ครับ กล้องรอบคันพร้อมถอยครับข้างหลังมีอะไรบ้าง มองกระจกหลังก่อน
ตัวนี้จะเป็นกล้อง
เออ อืมครับ
ตัว VL ก็จะมีกระจกมองหลังให้ด้วยลองดันเข้ามาค่ะ
อ๋อดันเข้ามาก็จะเป็นกล้องมองหลัง
ใช่ เป็นกล้องมองหลัง
ครับ ไอ้ปุ่มไฟฉุกเฉินนั่นอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้
ใช่
เดี๋ยวลองถอยถอยถอยช้าๆปล่อยคันเร่ง
เดี๋ยวนะคะ
แล้วเอ้ยมีอะไรอยู่อ๋อเบรกมือติดไป
เบรกมือไฟฟ้าค่ะมันจะมีให้ใช้งานสองแบบนะคะแบบที่หนึ่งก็คือลูกค้าเหยียบเบรกค่ะ
อืม
เหยียบเบรกแล้วดันลงตัว
ครับ
P อะค่ะเหยียบเบรกดันลง ปลดเบรกมือแล้วอีกแบบที่สองก็คือลูกค้าคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะฝั่งคนขับแล้วก็แตะคันเร่งเบาๆค่ะ
ครับ อืมครับ คาดเข็มขัดนิรภัย
ใช่ พอแตะคันเร่งเบาๆเบรกมือก็จะปลดให้เลย
ปึ๊บ เดี๋ยวนะเราใส่เบรกมือก่อน
อ่า
ใส่เบรกมือนี่ดึงขึ้น
โอเค
ดึงขึ้นครับ
แล้วแตะคันเร่งเบา
ใส่คันเร่งเบาๆปึ๊บ
ๆ
อ๋อปลดแล้วอ่าฮะ
ปลดแล้ว
ถอยได้แล้วโอเค ไปลองขับ